ค่ะ เตรียมอุปกรณ์พร้อมกันแล้วหรือยังคะ เด็กๆ เปิดหน้านี้เลยค่ะ หน้าที่มีจานข้าวที่คุณครูได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ เห็นไหมคะที่มีจานข้าว มีช้อน แล้วก็มีส้อมด้วย มีช้อนพี่หมี กับส้อมพี่หมีด้วย เด็กๆ นึกเมนูในจานอาหารแล้วออกหรือยังคะ อ่า ก่อนที่เราจะมาวาดรูป เดี๋ยวคุณครูจะอ่านคำชี้แจงให้ฟังนะคะ โรงเรียนสุพรรณภูมิ แบบบันทึกกิจกรรมสร้างสรรค์ ชั้นอนุบาลสอง สัปดาห์ที่หก เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ ชื่อกิจกรรม หนูทำได้ ชื่อกิจกรรม หนูทำได้ คำชี้แจง วาดภาพอาหารที่ชอบ และตกแต่งให้สวยงาม อีกรอบหนึ่งนะคะ วาดภาพอาหารที่ชอบ และตกแต่งให้สวยงาม วัสดุอุปกรณ์ในการทำใบงานชิ้นนี้นะคะ หนึ่ง แบบรูปจานอาหารและช้อนส้อม สอง ดินสอ สาม สีเทียนหรือสีไม้ จะเป็นสีเทียนหรือสีไม้ก็ได้นะคะ แล้วข้างๆภาพเล็กๆอันนี้เป็นตัวอย่างเมนูอาหารหรืออาหารที่เด็กๆบางครั้งอาจจะนึกไม่ออกสามารถวาดได้ตามแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆชอบเลยนะคะ เมนูอาหารของเราวันนี้ อืม เป็นอาหารเช้าดีไหมคะ ตอนเช้าเนาะ เป็นอาหารเช้า เป็นอาหารง่ายๆตอนเช้าเลยนะคะ ตอนเช้านี้ ถ้าเราตื่นแต่เช้า ตื่นเช้า บางครั้งเราก็จะทานข้าวได้ไม่เยอะใช่ไหมคะ ทานข้าวได้ไม่เยอะ แล้วก็เปลี่ยนจากข้าวเป็นขนมปัง เป็น เอ่อ ฮอทดอก เป็นไข่ดาว แล้วก็มีผักสลัดนิดหน่อย เด็กๆชอบทานไหมคะ อ่า หรือว่าเด็กๆจะทำนอกเหนือจากเมนูที่คุณครูพูดก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆชอบเลย แต่คุณครูวันนี้เห็นครูจะวาดให้เด็กๆดูเผื่อบางคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกว่าจะวาดแบบไหน อ่า ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย คุณครูก็จะวาดไข่ดาว <coughs> ฟองใหญ่ๆ ไข่ดาวฟองใหญ่ๆ สองฟองเลย ครูชอบกินไข่ดาว สองฟองเลยนะคะ อันนี้คือไข่ขาว เสร็จแล้วก็จะมีไข่แดง ไข่แดงกลมๆ ไข่แดงกลมๆอยู่ มีสองฟองก็ต้องมีไข่แดงสองใบ ชุบ เสร็จแล้ว อันนี้คือไข่นะคะ ไข่ดาว คุณครูทอดได้เป็นไงคะ ใบใหญ่มากๆ ไข่ดาวคุณครูใหญ่มากๆเลย แล้วต่อมาก็จะเป็นขนมปัง ขนมปังเราจะวางไว้ตรงนี้ เอาเป็นแบบขนมปังฟาร์มเฮาส์ <coughs> ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ชุบ อยู่ข้างๆกับไข่ดาว สองแผ่นด้วยค่ะ ขนมปังฟาร์มเฮาส์สองแผ่น เลยเส้นนิดหนึ่ง เพราะว่าจานมันวางอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ อาจจะเลยจานไปนิดนึงได้ ขนมปังก็จะมีจุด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  จุดนิดหน่อยเป็น <coughs> รูเขาเรียกว่ารูระบายอากาศ ที่เป็นจุดๆนะคะ ขนมปัง ต่อมาก็จะเป็นไส้กรอก เอาอะไรดีคะ แฮมชีส หรือว่าจะเป็นโบโลน่า หรือว่าจะเป็นไส้กรอกไก่ เอาอะไรดีนะ ไส้กรอกอะไรดีนะ เด็กๆวาดได้ไหมคะ อ่า อืม ไส้กรอกเราเอาไปเวฟในไมโครเวฟก็ได้ เอากี่อันดีคะ สองอันเนาะ หรือว่าจะเอา เอาเป็นไส้กรอกแบบอันเล็กๆก็ได้ ไส้กรอกน้อยๆ อืม ไส้กรอกน้อยๆ สองอัน ต่อมา มีไข่ มีขนมปัง มีไส้กรอก มีอะไรอีกนะ มีผักสลัดใช่ไหมคะ ผักสลัดก็จะเป็นใบ ยัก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  ผักกาดแก้ว ผักกาดขาว หรือจะเป็นผัก ที่ทานกับผักสลัดนะคะ ผักสลัด อ่า เป็นใบๆเลย แล้วก็จะมีมะเขือเทศด้วย ทานมะเขือเทศด้วยนะคะ แก้มจะได้เป็นสีชมพู มะเขือเทศกลมๆ แล้วก็มีเมล็ด มะเขือเทศด้วย แก้มจะได้เป็นสีชมพู มีมะเขือเทศด้วย ทานแล้วผิวพรรณก็จะดีค่ะ ก็มีอะไรอีกคะ แตงกวา แตงกวาก็กลมๆหั่นเป็นกลมๆ มีเหมือนกันเลย หั่นเป็นกลมๆ นี่เป็นกลมๆมีจุดๆ ใส่อะไรอีกคะ อืม อันตรงนี้เป็นน้ำสลัด มีถ้วยใบเล็กๆ วางอยู่เป็นน้ำสลัด ใส่น้ำสลัดอยู่ตรงนี้ อันนี้คือน้ำสลัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไประบายสีกัน ระบายสีไข่กันก่อนเลย ระบายสีไข่ สีออกส้มๆ สีออกส้มๆนะคะ ระบายตรงกลาง เอาสีส้มๆ ระบายตรงกลางก่อน ระบายได้ทั่วๆนิดนึง แล้วเราก็ใช้สีเหลือง ระบายทับลงไป เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเมื่อวานนี้เลย ผสมสีกัน ระบายสีเหลืองทับลงไป เสร็จแล้วไข่ขาวของเราเวลาเอาไปทอด หรือว่าเอาไปทอดในกระทะ กระทะแบบไร้น้ำมันนะคะ มันก็จะสีขาวๆนวลๆใช่ไหมคะ แล้วก็ขาวนวลๆ แล้วก็อาจจะใส่สีเนื้อลงไปนิดนึง เบาๆผิวๆ เราจะไม่ทอดในกระทะทอดหมูกระทะทอด หรือเป็นกระทะผัดนะคะ เพราะอันนั้นทานแล้วทำให้เราอ้วนใช่ไหมคะ เราก็จะมาใส่ในกระทะเทฟลอน เทฟลอน อ่า ใส่ในกระทะเทฟลอนเลย กระทะที่ไม่ใช้น้ำมันนะคะ นี่ สมมุติว่าออกขาวนวลๆ เราไม่ใช้กระทะที่ใช้ทอดหมูทอดไก่ เราก็ใช้กระทะเทฟลอนได้ อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อมาไส้กรอกของเรา ฮอทดอกของเรา ฮอทดอกของเราก็จะสีน้ำตาล น้ำตาลขอบขอบ ตัดขอบสีน้ำตาล น้ำตาลอ่อนๆ ตัดขอบสีน้ำตาลก่อนค่ะ ตรงนี้จะเจอความร้อนเยอะตัดขอบก่อนเลย แล้วเราก็จะระบายสีน้ำตาลแบบลายๆ ตรงกลางๆ ระบายขอบๆ แล้วก็ระบายลายๆตรงกลางๆนะคะ ระบายขอบๆ ระบายลายๆตรงกลางๆ เสร็จแล้วก็ระบายสีส้มทับลงไป แต่ไม่ต้องหนักมากนะคะ ระบายลายๆลายๆทับลงไป กบกับสีน้ำตาลก็ได้ ระบายทับสีน้ำตาลไปเลย นี่ค่ะ ระบายทับไปเลยค่ะ อืม สองอัน เสร็จแล้ว ต่อมา ขนมปังของเราเอาไปปิ้งใช่ไหมคะ ขนมปังของเราเอาไปปิ้ง ขอบของมันก็จะออกสีคล้ำๆนิดนึง แล้วก็ใช้สีน้ำตาลตัดกรอบ <coughs> ใช้สีน้ำตาลตัดกรอบ ขนมปังของเราเอาไปปิ้ง มันก็จะค้ำๆ ตัดเสร็จแล้ว จุดค่ะ จุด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  เป็นจุดโดนความร้อน แล้วก็ใช้สีน้ำตาลลายๆ ไม่ต้องทั่วแผ่นนะคะ ไม่ต้องทั่วแผ่น แล้วก็ไม่ต้องหนักด้วยเอาเบาๆ ไม่ต้องทั่วแผ่น ไม่ต้องหนักเอาเบาๆ เสร็จแล้วเหมือนเดิมค่ะ ใช้สีส้ม ระบายเบาๆ สีส้มระบายเบาๆ ให้ทั่วเลย เราจะทานแยมอะไรดีคะ ทานแยมอะไรดีนะ ทาแยมไหมคะ ทาแยมเนาะ ใช้สีแดง แยมสตรอเบอรี่ อ่า แยมสตรอเบอรี่ตรงกลาง แล้วก็ทาหนักๆเลย นี่ ม้วนม้วนม้วน เทคนิค เทคนิค เทคนิคการระบายแบบม้วนสี อ่า ม้วนเลยค่ะ ก็คือระบายวนๆค่ะ เนี่ยค่ะ ระบายวนๆ เป็นการม้วนให้ดูเหมือนว่าเราทาแยม ทาแยม สตรอเบอรี่ ม้วนม้วนม้วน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  วนเหมือนเขียนเลขศูนย์นะคะ วนไป อ่า เป็นไงคะ เรียบร้อยแล้ว ต่อมาผักของเรา ทานแล้วมีประโยชน์ใช่ไหมคะ ใช้สีเขียวแก่ค่ะ ตัดขอบ สีเขียวแก่ตัดขอบเลย ตัดขอบให้หมดทุกเส้นเลยนะคะ ทั้งตรงกลางด้วย ผักสลัดของเรา ผักกาดขาว ผักกาดแก้ว ผักกาดเขียว หรือว่าผักสลัดอะไร กรีนโอ๊ต โรสโอ๊ต โอ๊ก นะคะ เหมือนกัน สีเหมือนกัน แล้วก็ใช้สีเขียวอ่อน ระบายทับเลยค่ะ เบา ไม่ต้องหนักมากนะคะ เอาเบาๆ ระบายทับเบาๆ ไม่ต้องหนักมาก สลัดของเราสีเขียวบ้าง สีครบเลย เขาบอกว่าในหนึ่งวันเราต้องทานผักและผลไม้ให้ครบห้า อย่างน้อยห้าสี นี่เราได้หลายสีแล้วได้สีเขียวหนึ่งแล้ว อ่า ต่อมา ต่อมาค่ะ เสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยัง ต่อมาค่ะ อะไรคะ มะเขือเทศ มะเขือเทศของเราสีแดง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ตัดเส้น ตรงขอบสีแดง ตัดเส้นตรงขอบด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็ใช้เทคนิคเมื่อวาน จากขอบ ไม่จำเป็นต้องเส้นเท่ากัน เทคนิคเมื่อวานเลยค่ะ จากขอบ หนักขอบเบาปลาย หนักขอบเบาปลาย แล้วเราก็ใช้สีส้ม ระบายทับลงไป เห็นไหมคะ ใช้สีส้มระบายทับลงไป ก็มะเขือเทศของเราก็จะเป็นแดงแดงส้มส้มนะคะ ต่อมาค่ะ แตงกวา แตงกวาของเรา สีเขียวแก่ค่ะ สีเขียวแก่ขอบ สีเขียวแก่ตรงขอบค่ะ สีเขียวแก่ตรงขอบ แล้วก็ใช้สีเขียวอ่อนเบาๆ สีเขียวอ่อนเบาๆนะคะ สุดท้ายก็สีเหลือง ปิดท้ายค่ะ ระบายทับทั้งเขียวอ่อนและเขียวแก่เลย ใช้สีเหลืองปิดท้ายระบายทับทั้งเขียวอ่อนและเขียวแก่เลยค่ะ อ่า ต่อมาเราจะมาน้ำสลัดใช่ไหมคะ น้ำสลัดของเราก็จะออกเป็นสีออกนวลนวลนะคะ น้ำสลัดของเราก็จะเป็นสีนวลนวล ก็ระบายสีเนื้อลงไปค่ะ ระบายสีเนื้อลงไป ถ้วยน้ำสลัดของเรา แล้วก็ระบายสีส้มนิดหน่อย แล้วก็สีเหลือง สุดท้ายทับลงไปค่ะ โอเค ตอนนี้อาหารของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เด็กๆ คิดว่าเป็นยังไงคะ ยังมีองค์ประกอบอื่นๆใช่ไหมคะ ที่เราจะต้องทำต่อ มีอะไรคะ มีจาน ยังไม่ได้ระบายเลย มีส้อมแล้วก็มีช้อนนะคะ อ่า เราจะมาระบายจานกัน แต่จานของเราไม่ต้องระบายข้างในนะคะ ถ้าเราระบายข้างในเนี่ย มันจะมองไม่เห็นเนื้อ เดี๋ยวสีจานข้างในมันจะเด่นกว่าสีอาหารของเรานะคะ เราจะระบายแค่ตรงขอบขอบค่ะ ระบายขอบขอบเด็กๆอยากได้สีอะไร ระบายได้เลย แล้วเด็กๆอยากได้จานสีอะไรระบายได้เลยนะคะ ระบายแค่ตรงขอบๆนะคะ จะหนักก็ได้จะเบาก็ได้ค่ะ แล้วแต่เด็กๆเลย ระบายตรงขอบๆนะคะ ค่อยๆระบายค่ะ เพราะอันนี้จะยากนิดนึง เด็กๆต้องใช้ข้อมือในการหมุน เพราะขอบของจานจะเส้นเล็ก แล้วก็จะมีขนาดพื้นที่ในการระบายไม่เยอะ และเป็นเส้นโค้งๆ เด็กๆอาจจะยังไม่ชำนาญ จะต้องใช้ในวิธีในการหมุนข้อมือนะคะ หมุนข้อมือ เห็นไหมคะ คุณครูไม่ได้หมุนกระดาษเลย หมุนข้อมือเอา หมุนข้อมือเฉยๆ ไม่หมุนกระดาษนะคะ หมุนข้อมือ แล้วก็ค่อยๆไล่ไป ให้เต็มขอบ ไล่ให้เต็มขอบเลย ไม่ต้องรีบนะคะ ใจเย็นๆค่ะ ไม่ต้องรีบ ในการทำกิจกรรมศิลปะนะคะ ในหนึ่งวัน คุณครูจะให้คุณครูแต่ละห้องเนี่ยจะให้เวลาในการทำกิจกรรมศิลปะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที โดยที่กิจที่ให้กิจกรรมศิลปะใช้เวลานานเนี่ย เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เด็กๆต้องใช้ความสามารถ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบชิ้นงานของตัวเอง เด็กๆจึงต้องใช้เวลานิดนึงค่ะ ซึ่งกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นั้น เด็กๆจะต้องใช้จินตนาการสูงในการออกแบบชิ้นงาน ทางหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงได้ให้ข้อกำหนดไว้อะค่ะ ว่าจะต้องให้เวลาในให้เด็กเวลาให้เด็กๆเนี่ยเยอะนิดนึงในการทำงาน ระบายให้ครบเลยค่ะ โอเค เต็มแล้ว ตรงนี้ที่คุณครูเว้นไว้เพราะว่าถ้าระบายปุ๊บเนี่ย มันจะบังขนมปังหน้าสตรอเบอรี่ของเราใช่ไหมคะ ไม่ต้องระบายก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร ก็เสมือนว่าขนมปังเราเนี่ยทับขอบของจานนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาระบายส้อม ระบายส้อม คุณครูอยากได้ส้อมสีชมพู ส้อมสีชมพู ตรงนี้เป็นสีขาวๆนะคะ เป็นสีขาวไม่ต้องระบาย คุณครูจะให้ตรงนี้เป็นสีขาวนะคะ คุณครูอยากได้ตรงที่ด้ามจับของส้อมเป็นสีชมพู คุณครูก็ระบายสีชมพูขอบขอบ ชมพูขอบขอบ มาตามขอบเลยค่ะ ชมพูตรงขอบนะคะ อ่า เสร็จแล้วคุณครูก็ระบายข้างในเบาๆ ระบายข้างในเบาๆ ต่อมาค่ะ น้องหมี น้องหมีของเราคุณครูจะใช้น้องหมีสีฟ้า คุณครูเจี๊ยบจะให้เป็นน้องหมีสีฟ้า น้องหมีสีฟ้า เด็กๆอยากได้น้องหมีสีอื่นก็ได้นะคะ หรือจะเป็นช้อนส้อมสีอื่นก็ได้ ต่อมาค่ะ เรามาระบายช้อนกัน ส้อมเราระบายเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เรามาระบายช้อนกันเลย สีเดียวกันเนาะ มาเป็นแพ็กเกจคู่เดียวกันก็ระบายสีเดียวกันเลย ค่อยๆไล่ค่ะ ไล่เฉดสี ตัดขอบ ค่อยๆไล่ ไม่หมุนกระดาษ เห็นไหมคะ คุณครูไม่ได้หมุนกระดาษเลย กระดาษอยู่ที่เดิม คุณครูใช้หมุนข้อมือแทน เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ไล่สี ใช้สีชมพู เด็กๆจะระบายแนวตรง ก็ไปทางตรง จะระบายแนวนอน ก็ไปทางแนวนอนนะคะ ห้ามระบายสวนกันนะ ถ้าระบายสวนกันแล้วชิ้นงานของเราจะออกมาไม่สวยงาม เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ช้อนของเราคุณครูก็จะใช้สีขาวนะคะ ต่อมาน้องหมีของเราเหมือนเดิม สีฟ้า น้องหมีของเราสีฟ้าเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ อาหารของเราเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ สวยไหม เด็กๆอยากจะให้ในจานอาหารเป็นอาหารประเภทอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนของคุณครู แต่ถ้าเหมือนอาจจะหรือว่าไม่ชอบจานสีม่วง ก็ได้ค่ะ เปลี่ยนสีก็ได้ ไม่ชอบช้อนส้อมสีชมพูน้องหมีสีฟ้าก็ได้ค่ะ เปลี่ยนได้หมด อันนี้คุณครูแนะนำให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ค่ะ ต่อไปเราพักมือกันนิดนึงนะคะ พักมือด้วยกัน แบมือออกมา ขยับนิ้ว แบบคลิปเมื่อวานนะคะ เห็นไหมที่เขาขยับนิ้ว ขยับนิ้วโป้ง ขยับนิ้วโป้ง ขยับนิ้วชี้ ขยับนิ้วกลาง ขยับนิ้วนาง แล้วก็ขยับนิ้วก้อย อีกรอบหนึ่งนะคะ ขยับนิ้วโป้ง ขยับนิ้วชี้ ขยับนิ้วกลาง ขยับนิ้วนาง แล้วก็ขยับนิ้วก้อย เป็นไงบ้างคะ มือหายเมื่อยหรือยัง ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับผลงานชิ้นต่อไปได้เลยค่ะ